สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการเสรีดราม่านะครับทุกเรื่องราวดราม่าในสังคมไทยวันนี้คุยกันคุยกับก๊อฟในวันเสียงแหบอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้คุยกับอาจารย์ว่าเสียงแหบเพราะว่าเมื่อคืนนี้เปิดแอร์นอนเย็นจริงๆ
ต้องเอาน้ำใส่กระมังไว้ในห้องนอน
เพื่อให้มันแบบ
ให้มีความชื้นค่ะ
ไม่เช้าตื่นมาเออเสียงไม่มีเลยทำไงดี
ไม่งั้นมันแห้งค่ะ
เนาะไม่ได้ไม่สบายอาการปกติมากไม่อกี้เข้าออฟฟิศตรวจแล้วสามสิบหกนิดๆดังนั้นแหบเพราะแหบอาจารย์คุยกับอาจารย์เรื่องนี้ดีกว่า
เรื่องอะไร
หลายคนเขาพูดเรื่องนี้วันนี้เขาเป็นเรื่องของวันที่มีสุริยุปราคา นะครับแต่นี้มันเป็นแบบ เจ็ดปีมีทีหมอดูบอกว่าช่วงบ่ายโมงที่สี่โมงเนี่ยอย่าไปโดนดวงแสงอาทิตย์นะจะซวย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
ลดลงเลยค่ะ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เขาบอกว่าโควิดน่ากลัวอย่างนั้นน่ากลัวอย่างนี้ไม่เชื่อนะออกไปห้างไปอะไรกันหมด
หมอบอกว่า นะคะ พยายามอยู่บ้าน หมอเขาเรียนมาทางวิทยาศาสตร์ไม่เชื่อ แต่หมอดูทางด้านดาราศาสตร์โหราศาสตร์เขาเชื่อ
อย่าโดนแดดช่วงนี้เดี๋ยวแดดจะทำให้ซวยคนอยู่บ้านกันเพียบเลยคุณผู้ชม ถนนโล่งเสียช่วงบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็น
ใช่ ขับรถสบายมาก
มันมันบอกอะไรว่าสังคมไทยกำลังเชื่ออะไรแบบนี้อาจารย์
เราไม่กล้าท้าทายสิ่งซึ่งมองไม่เห็น
อ่า
นะครับ พี่คนหนึ่งนะพี่ไม่ได้หลงเชื่ออะไรนะแต่อะไรก็ตามที่บอกว่าถ้าทำแล้วจะไม่ดีพี่จะไม่กล้าท้าทาย
ครับ อ่า
พี่จะไม่ทำ นะครับ เอ่อเวลาที่พี่ดูหมอดูเนี่ยนะคะ สิ่งหนึ่งที่พี่กลัวก็คือกลัวโดนห้าม พี่ถึงไม่ชอบดู
พอถ้าเกิดเมื่อไหร่เขาห้ามปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าอุ๊ย
คือถ้าเขาบอกให้ทำอะไรเนี่ยพี่ไม่กลัวเช่น ให้ไปปล่อยนกนะให้ไปปล่อยปลานะให้ไปไหว้พระเก้าวัดนะพี่ไม่กลัว พี่จะกลัวว่า ห้ามใส่สีแดงห้ามซื้อรองเท้าใหม่ ห้ามนู่นห้ามนี่พี่กลัวกลัวเนี่ยเหมือนอย่างที่เขาห้ามไม่ออกจากบ้านเนี่ย
แล้วในช่วงบ่ายโมงถึงสี่โมงอาจารย์ทำอะไรครับ
โชคดีพี่สอนหนังสือ
ไม่โดนแสง
พี่สอนหนังสือแต่เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นเพราะฉะนั้นพี่อยู่ในตึกตลอดตั้งแต่เก้าโมงเช้าแล้วค่ะ
ดังนั้นก็รอดไปอ่ะมาเรื่องภาวะโควิดในบ้านเราหน่อยก็ต้องบอกว่าเราก็ดูแลการแพร่ระบาดได้ดีอยู่นะฮะแต่ตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วสำหรับอาจารย์เรายังมีข้อกังวลใดๆไหมครับ
ก็เขาบอกแหละให้ new normal เราก็ new กันหน่อยได้ไหมอะนะครับคือตอนนี้ที่เขาสำรวจมาเนี่ยหน้ากากยังใช้ได้เรียกว่าคะแนนได้
ครับ
A
อ่า
นะคะ ส่วนการล้างมืออาจจะเป็น A ลบหรือ B บวกนะคะน้อยกว่าหน้ากาก แต่ซี่ได้ C
อ่ะ
ก็คือ social distancing เราไม่ยอมอยู่ห่างไกลกัน เราก็ไปปิกนิกด้วยกันเราก็ ไปยืนเข้าคิวซื้อของไปยืนเข้าคิวจ่ายเงิน พี่นะเวลาไปซื้อของนะ พี่เอารถเข็นวางไว้ตัวพี่อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ คือเราเอาเราเอารถเข็นเข้าคิวอะ เราไม่เอาตัวเราไปเข้าคิว แล้วพอคนข้างหน้าจ่ายเสร็จ
เราค่อยเลื่อน
พี่ก็เลื่อนรถไป แล้วพี่ก็ไม่ให้คนข้างหลังมาตามพี่นะพี่ออกไปยืนข้างนอก
อ่ะก็จะทำให้มีระยะห่างเพิ่มขึ้น
ใช่ คือพอพี่เข็นรถให้กับเจ้าหน้าที่เขาเอาเอาไอ้ของไปวางปั๊บเนี่ยนะตัวพี่อยู่ข้างนอกนู่น
เดินไปข้างหน้าอ่ะ ก็จะช่วยให้เราแบบ
รอเซ็นบัตรอยู่ข้างนอก
อืม
คือนี่คือ social distancing ที่เราต้องระมัดระวัง นะครับเพราะฉะนั้น พี่คิดว่าประเด็นต่างๆที่ให้ระวังเนี่ยนะครับเรื่องล้างมือเรายังสอบไม่ตกนะคะเรื่องหน้ากากเรายังสอบไม่ตกเพียงแต่ว่าอ่อนไปบ้าง
ครับ
แต่เรื่อง social distancing เรื่องการอยู่ห่างกันเนี่ยเราตกอย่างแรง นะคะเราตกอย่างแรงแล้วก็เสร็จแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องเอามือจับหน้า
ครับ
พี่ถึงต้องพกอันนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเราไม่รู้ว่าเราจะคันจมูกเราจะคัน
เมื่อไหร่
หน้าเราจะคันตาเมื่อไหร่พอพี่คันปั๊บ
ฉีดก่อนฆ่าเชื้อสักหน่อยหนึ่งก่อน
ฉีดก่อน ค่ะ
อาจารย์บอกต้องมีระยะเวลาให้มันฆ่าเชื้อด้วย
แห้งค่ะต้องแห้ง
อ่า
พี่นับหนึ่งถึงสี่สิบ
เราจน เราจนแห้ง
อ่า แห้งปั๊บแล้วพี่ถึงจะกล้าเกา
แล้ว
ไม่งั้นพี่ไม่เกานะ ทนนะ ถ้าพี่ไม่พกแอลกอฮอล์พี่ก็พกเจล คือพูดง่ายๆว่า ต่อไปนี้ new normal ของพี่ก็คือว่าต้องพกสิ่งที่จะทำความสะอาด ถ้าหากบางที่พี่ก็พกเจลไปบางที่พี่ก็พกแอลกอฮอล์ไปนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเกาหน้านะคะจะเกาตาจะเกาจมูกหรืออะไรก็แล้วแต่พี่ต้องฉีด
อย่างที่อาจารย์บอกคุณผู้ชมหลายข้อเราทำได้ดีหลายข้อเรายังทำไม่ได้ดีถ้าฟังกันแบบนี้พยายามทำให้มันดีทั้งสามข้อ
ทำให้มันดีทุกมาตรการสิคะนะคะอย่าลืมนะนายกพูดคำหนึ่งที่เราต้องจำ
อืม
เปิดได้ก็ปิดได
ก็ปิดได้อ่าใช่เพราะว่าตอนนี้ก็ดูผู้ติดเชื้อรายวันว่ามันจะเพิ่มขึ้นหรือยังอยู่ในศูนย์
้
หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งไป
คือตอนนี้เราเป็นศูนย์ตลอดสำหรับภายในประเทศถ้าจะมีหนึ่งคนห้าคนสองคนก็ติดมาจากต่างประเทศแล้วอยู่ในควอรันทีนทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นในประเทศไทยเราเนี่ยเราได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆจะครบยี่สิบแปดอยู่แล้วนะ
ครับ มันทำให้เราบอกว่าเราดูแลการระบาดได้ดีแต่ มันเขาเรียกการ์ดอย่าตก
ที่เขาใช้คำว่าเบาใจแต่อย่าวางใจ
อ่า
นะครับคือตอนนี้เราเบาใจ
ครับ
แต่เราไม่ได้วางใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งศัพท์ที่เขาเรียกกันว่าคนอมโรค
อ่าฮะ
คนอมโรคแปลว่าเขามีโรค แต่เขาไม่แสดงอาการ นะฮะ ก็อย่าลืมนะคนที่เป็น carrier หรือคนที่แพร่ได้ หลายคนนั้นเนี่ยกว่าจะโผล่ห้าวัน และยังมีคนที่เรียกว่าอยู่ในควอรันทีนสิบสี่วัน
ก็เพิ่งจะโผล่
ตรวจวันที่สิบสี่จะออกอยู่แล้วอ่ะเพิ่งเจอนี่แหละ
เพิ่ง เพิ่งเจอ นะดังนั้นฝากเอาไว้ระมัดระวังหน่อยนะครับจะได้ปลอดโรคกันทั้งประเทศเราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกันนะอาจารย์เนาะ
ใช่
เอออ่ะมาที่เรื่องของเราวันนี้เรามีห้าเรื่องคุณผู้ชมให้อาจารย์ได้ช่วยดราม่าในวันนี้หน่อยเรื่องแรกอาจารย์
เรื่องอะไร
ว่าด้วยเรื่องร้านอาหาร
อือหือ
เขาบอกเฮียเดือดจัดล้มโต๊ะฉุนลูกค้าบ่นอาหารเค็ม
<laughs>
เอ๊ะเวลาเราไปกินอาหารตามร้านเราบอกได้ไหมอาจารย์มันเค็มไปถูกไป
ได้ ได้
เจ้าของร้านจะทำไงถึงขั้นล้มโต๊ะเลยไหม
ไม่เราก็เอาไปชิมสิ ถ้ามันเค็มจริงเราก็ยอมรับแล้วขอโทษ
อ่า
พี่มีอยู่ครั้งหนึ่งเคยไปงานลอยกระทง
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปหยิบลูกชุบมากิน
ครับ
ทุกคนที่ไปด้วยกันกับพี่หยิบลูกชุบมากินแล้วก็ลงความเห็นว่าเขาต้องลืมใส่น้ำตาลแน่นอน มันจืดชืด เราก็เรียกบ่อยมา แล้วเราก็บอกให้เขาว่าถ้าน้องกล้าชิมก็ชิมถ้าน้องไม่กล้าชิมมันไม่กลัวชิม ก็ให้เขารู้ว่า
ว่ามันรสชาติเป็นยังไงเนาะอ่ะเดี๋ยวมาลงรายละเอียดกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเรื่องที่สองสาวแบงค์ตวัดลูกค้าลั่น
ใช่
หยุดเงียบฟัง
คือข้อแก้ตัวที่บอกว่าลูกค้าใจร้อน
ครับ
ถ้าตามหลักของการบริการฟังไม่ขึ้น นะคะ พี่บอกได้เลยให้บริการนะนับหนึ่งถึงสิบไม่พอหรอกต้องนับถึงพัน
อืม แหมมันก็เข้าเรื่องเดียวกับล้มโต๊ะเนี่ยเนาะบริการทั้งคู่อ่ะไปอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่สามคุณผู้ชมทัวร์ลงน้องเมน้องมายดาว ติ๊กต็อก ปล่อยคลิปเย้ยสาวมีประจำเดือนเลอะกระโปรง
น่าจะเห็นใจเขามากกว่าเย้ยเขานะ
เป็นผู้หญิงเหมือนกันเนาะ
ไม่คือคนเราถ้ามันพลาดอ่ะใช่ไหมครับ เอาอย่างนี้พี่ว่าเรื่องนี้มันมีการพลาดได้หลายอย่างหนึ่งประจำเดือนพลาด นะคะ พี่เป็นเบาหวานแล้วก็เป็นคนแก่ ก๊อฟรู้ไหมคนเป็นเบาหวานเป็นคนแก่มีสิทธิ์พลาดที่ฉี่เลอะกางเกง
อ่าฉี่เล็ดได้ดังนั้นคนเขาเหมือนแบบเขามีภาวะทางสุขภาพอยู่
ใช่เพราะบางทีเนี่ยมันไม่สุดสักทีไงหยดอยู่นั่นแหละ แล้วเราก็มีความเฮ้ยกูยืนนานไปแล้ว เอาว่าปิดก็ปิด
อ้าวปรากฏเปิด
เปิดเลย
อ่า
แล้วจะเย้ยเหรอ มันต้าเห็นใจเขามากกว่าไหม
มันเป็นเรื่องภาวะสุขภาพนะเดี๋ยวมาลงรายละเอียดกันนะครับอ่ะเรื่องที่สี่อาจารย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งสอบปลัดเทศบาลจังหวัดสิงห์บุรีเส้นคลิปชงเหล้าในสำนักงาน
ใช่ไหมฮะ อันนี้ไม่เหมาะแน่นอนค่ะ
มีคลิปเสร็จสับนะเดี๋ยวจะมาคุยกันว่าจริงๆที่กินอยู่นั้นเหล้าจริงๆหรือเขาชงยาแก้เจ็บคอกินกันเดี๋ยวว่ากัน <laughs> สุดท้าย ดาราดังขวัญใจสาววายคริสพีรวัสน้ำตาร่วงขอโทษปุ่มปมถูกขุดวาทกรรมเหยียดเกย์ล้อเลียนการข่มขืนต่างๆนานา
คือจริงๆแล้วเนี่ยแค่ตอบคำเดียวว่าผมไม่ใช่ครับนั่นคือการแสดงจบไหม
ครับ
ทำไมต้องเกพอง
นี่ไง อ่ะเดี๋ยวมาลงรายละเอียดกันว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เกิดขึ้นอย่างไรห้าเรื่องนี้คุณผู้ชมใครคุณผู้ชมที่รู้สึกว่าเอ๊ะฉันอยากพูดเรื่องนี้กับอาจารย์ส่งข้อความเข้ามาคุยกันได้เราจะคุยกันเรามาเริ่มเรื่องแรกเลยดีกว่าอาจารย์เรื่องคลิปเจ้าของร้านคว่ำโต๊ะเขาบอกว่าเจ้าของ Facebook เนี่ยครับชื่อคุณต้นอ้อเขาโพสต์คลิปเหตุการณ์ที่เจ้าของร้านกุ้งอบวุ้นเส้นร้านดัง โมโหคุณผู้ชมอ่านเดี๋ยวดูก่อนดูอ่ะเชิญเชิญชมคลิปเชิญครับ
โคตรทุเรศเลย
แบบไม่ไหวอะไม่ไหวอะพี่ความรู้สึกเสียไปแล้ว
อืม ดู ดูเออดูเอา ดูเอาดีเลยทีเด็ดเลย ทีเด็ดเลยครับ
ดูละกัน
มารยาทแบบสุดยอดมาก
เด็ดขาดไม่ควร
ดีๆอะไร
ระหว่างที่เราชมคลิปคุณผู้ชมอาจารย์พูดตลอดเวลาว่ายังไงยังไง
ก็ไม่ควร เวลาพี่สอนเรื่องบริการพี่บอกได้เลย นะครับพี่พูดชัดๆด้วยคำที่รุนแรงด้วย
ครับ
พี่บอกลูกค้าปากหมาได้แต่เราไม่มีสิทธิ์ปากหมากับลูกค้า
อืม
พี่พูดอย่างนี้เลยนะ และพี่ก็จะบอกว่าอย่าคิดกิริยาเท่ากับปฏิกิริยาแบบวิทยาศาสตร์
ครับ
ลูกค้ามา A เราไป A
อ่า
ลูกค้ามา B เราไป A
ลูกค้ามาซี
ลูกค้ามา C เราไป A ไม่ใช่เขามาไป B เรา B เขา C ไม่อ่ะ อันนี้เนี่ย สีฟ้ามีไหมคะ ไม่มีค่ะ อันนี้สีฟ้ามีไหมไม่มีค่ะ
อ่ะเท่ากันไม่ได้เท่ากันรู้สึก
สีฟ้ามีป่ะ ถ้ามีมันก็ต้องเห็นใช่ไหม อีนี่แปลว่า
ตีกัน
มึงมา A กูไป A มึงมา B กูไป B แต่มันไม่ใช่ลูกค้าสีฟ้ามีไหมคะไม่มีค่ะสีฟ้ามีไหมไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
สีฟ้ามีป่ะ ไม่มีค่ะเห็นไหม นี่คือหลักการของการบริการลูกค้าจะมาเกรด A B C ถึง Z เราก็ยัง A เข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าจะบ่นเค็มบ่นหวานบ่นเปรี้ยวบ่นอะไรต่างๆเราก็ขอโทษแล้วก็แก้ไข
เนาะอ่ะก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยเขาบอกว่า เจ้าของคลิปเนี่ยเขาไปสั่งกุ้งอบวุ้นเส้นสองหม้ออาจารย์หม้อหนึ่งที่
เขาบอกว่าอะไรเขาอร่อยนะ
ใช่หม้อแรกอร่อยเลยกินได้เลยแต่หม้อสองนี่แสบไปหมดเค็มแสบลิ้นเลยอ่ะเขาก็เลยเรียกพนักงานมาบอกว่ามันเค็มแก้ไขยังไงได้บ้างพนักงานเดินมารอบแรกเนี่ยบอกว่าไม่คิดเงินจะห่อกลับบ้านให้บอกว่ามันเค็มเพราะว่าน้ำมันหอยมันเปลี่ยนรสเออเปลี่ยนรสใหม่รสชาติมันเหมือนกัน ผู้โพสต์บอกเกรงใจจะขอจ่ายครึ่งหนึ่งแต่จะขอสั่งกลับบ้านอีกชุดหนึ่งเพราะอีอีที่เค็มก็กินไม่ได้อยู่แล้วไงก็จะกินเอากลับบ้านสักพักหนึ่งนี่เจ้าของร้านก็เดินโยกไหล่มาแต่ไกลเลยแล้วก็พูดว่าวันนี้กินฟรีแต่วันหลังไม่ต้องมากินแล้วนะพร้อมต่อว่าว่า เขากินกันมาตั้งนานไม่มีปัญหาทำไมมีปัญหาอยู่โต๊ะเดียว
เฮ้ย การทำกับข้าวเราตวงหรือเปล่าถ้าเราไม่ได้ตวงเนี่ยมันมีสิทธิ์ผิดพลาดได้
ครับ
ก็เนี่ยมีอยู่วันหนึ่ง พี่ให้แม่บ้าน
ครับอาจารย์ครับ
ทำผัดเผ็ดปลาดุกให้ แต่ต้องการอยากให้มันเผ็ดหน่อย ก็เลยให้ใส่พริกสองห่อพริกแกงสองห่อ ทีนี้แม่บ้านเขาก็ทำตามเคยชินว่ามันต้องปรุงด้วยน้ำตาลปรุงด้วยน้ำปลาเธอก็ใส่น้ำปลาเข้าไปอีก
เพิ่มอีก
พี่ก็บอกว่าวันนี้เราใช้พริกสองห่อไม่ใช่ห่อเดียวในการทำน้ำพริกแกงนั้นเขาใส่เกลือ มันเค็มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเติมน้ำมันหอยเติมน้ำปลาเติมอะไรต่างๆ
ต้องชิมซะหน่อย
ชิมซะก่อน ทีนี้เธอไม่ได้ชิม จะแก้ยังไงเพราะมันเป็นปลาดุกกรอบถ้าเป็นปลาดุกนิ่มง่ายนิดเดียวใส่กะทิเข้าไป จากผัดเผ็ดให้เป็นแกงพี่เคยทำมาแล้ว
อ่า
คือถ้าเกิดเราตั้งใจจะทำพะแนงอ้าว
เออมันรสจัดไปหน่อยอ่ะ
มันเค็มไป อาหม้อนี้ไม่ต้องเป็นพะแนงละใส่กะทิเข้าไปเป็นแกงเลยก็แล้วกันแล้วไปหามะเขือมาใส่จบ จริงๆอันนี้นะวุ้นเส้นอันนี้ถ้าเค็มนะเพิ่มวุ้นเส้นเข้าไปก๊อฟหายนะพี่จะบอกให้
เนาะคือจริงๆเพิ่มปริมาณส่วนผสมอื่นๆที่มันจะเจือจางความเค็ม
วุ้นเส้นนี่แหละเป็นตัวทำให้จืดได้ง่ายมากเลย
ช่วยได้เลย
ถ้าเป็นพี่พี่เติมวุ้นเส้นให้
ไม่คว่ำโต๊ะเนาะ
ไม่คว่ำโต๊ะพี่เติมวุ้นเส้นให้
<laughs> คืออย่างนี้หลายคนบอกว่าจริงๆแล้วลูกค้าประจำหลายคนก็มา confirm ว่าร้านนี้ไม่เคยมีปัญหาอาจารย์บริการสุภาพทุกครั้งพร้อมมองว่าคนถ่ายมีเจตนาอะไรหรือเปล่า
อันนี้ก็อย่างที่เราบอกไงครับว่าเราจะไม่ตัดสิน
ครับ
พี่เพียงแต่มองว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ควรแต่ใครผิดใครถูกพี่ไม่ตัดสินนะ เพราะเราไม่เห็นว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย
ใช่
คนที่ไปต่อว่าต่อขานที่เป็นคนถ่ายเนี่ยเขาต่อว่าอย่างไร นะครับอาสมมติ เอ่อ วุ้นเส้นหม้อที่สองมันเค็มไปหน่อยนะคะอันนี้คงจะธรรมดา
ไม่ค่อยธรรมดา
อืม นี่ทำน้ำปลาหกเหรอ อันนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะ
ก็แดกแดกดันหน่อยนึงแล้ว
อันนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะ เค็มขนาดนี้ลองกินดูเองสิ
อ่า
เราก็ไม่รู้นะอันนี้พี่แค่
ว่าเขาพูดกันประมาณไหนใช่
เราไม่รู้เขาพูดประมาณไหนไงแต่ไม่ว่าจะพูดประมาณไหนก็ตาม
จริงๆ เจ้าของร้านและผู้ให้บริการ
เราไม่ควรคว่ำโต๊ะค่ะ
นี่ไงเขาก็บอกว่าคนถ่ายคลิปเนี่ยคนเขาก็เดานะว่าคนถ่ายคลิปน่าจะไม่เบามันถึงได้ดึงอารมณ์ได้ขนาดนี้
ก็ใช่ไงต้องว่าพูดอย่างไร
แล้วงงมากคนส่วนใหญ่ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคือยังเข้าข้างร้านอยู่เพราะเขาเชื่อว่าร้านบริการดีมาโดยตลอด
คือถ้าคนเขาเคยไปร้านนั้น
ครับ
แล้วเขาเจอแต่สิ่งดีงามเขาย่อมสงสัยคนโพสต์ แต่สำหรับคนที่ไม่เคยไปร้านนั้น
ก็อาจจะเชื่อได้
ก็จะได้เห็นเฉพาะตอนคว่ำโต๊ะ
เนาะ
แต่ไม่ได้เห็นตอนที่ไปต่อว่าว่าต่อว่าอย่างไรเพราะอย่าลืมคนที่เป็นคนโพสต์นั้นเขาจะเล่าว่าเขาต่อว่าอย่างไรจากมุมมองของเขา
อ่า ของเขา คืออย่างที่บอกท้ายที่สุดพอคลิปมันหลุดไปเออเปิดเผยแพร่ไปคุณผู้ชมเจ้าของร้านก็โพสต์นะครับว่าทางร้านพยายามติดต่อขอโทษแต่ไม่ขอออกสื่อนะครับ และขอโทษแหละบอกทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบส่วนเจ้าของเจ้าของคลิปก็ยอมรับว่าพูดหยาบไปด้วยอารมณ์เช่นเดียวกัน
นะแสดงว่าหยาบที่เราไม่ได้ยินอ่ะ
ก็ อาจจะต้องหยาบบ้างๆเหมือนกัน
ใช่
มันถึงได้มีอะไรบางอย่าง
ก็อย่างที่พี่เคยเล่ากับอังจำได้ไหมว่า
ครับ
อาจารย์ผู้หญิงอาจารย์ผู้ชายทะเลาะกัน
ครับ
อาจารย์ผู้หญิงอารมณ์ขึ้นด่าดังมาก จนพี่เป็นคณบดีต้องเรียกสอบสวน อาจารย์ผู้หญิงเขาบอกว่าเขายอมรับว่าเขานั้นเสียงดังและหยาบคาย แต่คนอื่นไม่ได้ยินนี่คะว่าอาจารย์ผู้ชายนั้น
เขาพูดว่าอะไร
พูดกับเขาว่าอย่างไรเพราะอาจารย์ผู้ชายคนนั้นพูดเงียบ พูดเบา
เอางี้ ก็สรุปเรื่องนี้อย่างที่อาจารย์แนะนำในฐานะผู้ให้บริการลูกค้าจะมาด้วย A B C D E F จนถึง Z
เราเอตลอด
เรา A เท่านั้นแล้วจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้
ใช่ค่ะ
นะครับฝากเอาไว้
แล้วนับหนึ่งถึงพัน
ให้ถึงพัน
คือตามที่เราบอกเวลาจะโกรธบอกต้องนับหนึ่งถึงสิบไม่ได้ เราอาจจะแปดสิบสี่ แปดสิบห้าโอ้ยไม่ไหว
นี่ไง
โอ้สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดมันต้องอย่างนั้นเลย
ต้องให้ถึงพันนะอาจารย์นะเพราะว่าเขาแต่เขายั่วไปเรื่อยๆอ่ะก็มันเค็มอย่างนี้อย่างนั้นอย่างเงี้ย
ต้องถึงพัน สี่ร้อยแปดสิบห้าสี่ร้อยแปดสิบหก
เอานับไปเรื่อยๆไม่ว่าเขาจะยั่วยังไงอาจารย์บอกนับไปเรื่อยๆ
คนยั่วเนี่ยนะเมื่อยั่วแล้วเราไม่เกิดอารมณ์เนี่ยเขาเหนื่อยนะ
ครับ อืม
เขาเหนื่อยนะเขาเงิบนะจะบอกให้เออ
ทำไมทำไมไม่นี่สักที ดังนั้น
เราก็ต้องนับหนึ่งถึงพัน
ผู้ให้บริการทุกคนนับหนึ่งให้ถึงพันเพราะ
ข้อหนึ่ง
ครับ
ลูกค้าไม่เคยผิด
อ่า
ข้อสองเมื่อเราคิดว่าลูกค้าผิดให้กลับไปดูข้อหนึ่ง จบไหม
อย่างนี้มันกลับไปเหมือนคำเดิมที่คนเขา เขาเบื่อเบื่อกันแล้วไหมอาจารย์ที่บอกว่าลูกค้าคือพระเจ้าเราก็บอกลูกค้าไม่ใช่พระเจ้า
ไม่ใช่พระเจ้าแต่เป็นคนเอาตังค์มาให้จบไหม
เอา
เออคือพระเจ้าอาจจะมากเกินไปอาจจะเป็นการเปรียบเทียบรุนแรง
อ่า
ลูกค้าคือคนเอาเงินมาให้ ผิดหรือเปล่าอันนี้สงสัยไหมข้อนี้
ไม่สงสัยฮะเพราะมันชัดเจน
เออโอเค จบ
เนาะดังนั้นอย่างที่บอก
ข้อที่หนึ่งนะลูกค้าเงินมาให้ข้อที่สอง
คือสอง
ลูกค้าไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกมีพี่มีน้องมีพ่อมีแม่มีผัวมีเมียมีชู้
เขาบอก
แล้วถ้าเขาเล่าล่ะ
ใช่เขาต้องไปเล่าต่อจะทำยังไง
และสมัยก่อนนี้นะถ้าเล่าต่อหน้านะอาจจะเล่าได้แค่สิบห้าคนสิบสี่คนแต่ถ้าเล่าในโซเชียลมีเดียเนี่ยได้หมื่นคน
ใช่แล้วยิ่งถ้าเล่าแบบนี้คนชอบแชร์สุด
ใช่ เพราะฉะนั้นเชื่อพี่นะข้อที่หนึ่งลูกค้าไม่เคยผิดข้อที่สองท่านคิดว่าลูกค้าผิดให้ดูข้อที่หนึ่ง
กลับไปดูข้อที่หนึ่งเออ
ลูกค้าเป็นคนเอาเงินมาให้ลูกค้าไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกลูกค้ามีคนเกี่ยวข้องมากมายและลูกค้าสมัยนี้ไม่จำเป็นจะต้องสื่อสารออฟไลน์แต่สื่อสารออนไลน์เพราะฉะนั้นคนที่เขาสามารถบอกได้เป็นหมื่นค่ะไม่ใช่เป็นสิบค่ะ
จบเรื่อง
พอไหม
จบเรื่องนี้เลยครับลูกค้าไม่ใช่พระเจ้าแต่ลูกค้าเป็นคนที่เอาเงินมาให้
ค่ะ
เนาะอ่ะไปเรื่องต่อไป เอาเล่าคู่กันเพราะมันเป็นเรื่องของการบริการเหมือนกัน
อืม
อันนี้เกิดขึ้นที่ธนาคารแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีอ่ะไปดูคลิปก่อนไปดูคลิปเชิญครับมาปล่อยคลิปมา
บ่ายสามแล้วแต่หัวหน้าต้นยังไม่เข้ามาเพราะเขาออกพื้นที่
ใช่
แล้ววันนี้เขาไม่ได้อยู่ที่นี่เขาไม่ได้อยู่หน่วยประจำเขาจะเข้ามากี่โมงพวกหนูไม่ทราบ
ก็นั่นแหละแค่แค่จะถามว่า
หยุดเงียบฟัง
อืม
รู้ว่าแค่จะถามแต่ตอนนี้อธิบายให้ฟังอยู่เพราะฉะนั้นฟัง อย่าเพิ่งพูดอะไร
ค่ะ
แล้วติดต่อให้แล้วหัวหน้าต้นอ่ะติดต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยทำให้ หนูกำลังนั่งทำให้ เนาะเพราะฉะนั้นฟังไม่ต้องคิดอะไรใครไม่ตอบก็อยู่เฉยๆ
แค่นี้ก็จบไง
หยุดก็หยุดไงหยุดแล้วนี่คือจบแล้วแต่ถ้าแม่พูดอีกคำนึงหนูไม่ทำเลยไล่กลับบ้านทุกคน เงียบนั่ง
เงียบ
คือจริงๆแล้วเนี่ย พี่มักจะไม่ตัดสินใครถ้าพี่ไม่เห็นหัวไม่เห็นท้ายแต่ตรงนี้พี่ตัดสินได้
<laughs> ครับ อาจารย์ตัดสินว่าไงครับ
พนักงานผิด
เพราะเนี่ยดูแค่นี้
ดูน้ำเสียงเธอสิ
เงียบฟังนี่ตอบอยู่
คือถ้าเธอบอก เออคือคุณต้นไม่อยู่นะคะและไม่รู้จะกลับเมื่อไหร่แต่เรื่องที่จะต้องทำเนี่ยหนูทำให้ได้ค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ
ก็ว่าจะถามอยู่
เงียบ
<laughs> ไม่ได้อย่างนี้เนาะอาจารย์เนาะ
คือเห็นชัด คือก๊อปไปเอาเดซิเบลมาวัดเลย เดซิเบลลูกค้าต่ำกว่าแน่นอน
ลูกค้าพูดตอนเขาพูดบอกให้เงียบเขาพูดลูกค้าพูดว่าค่ะด้วยค่ะ
เดซิเบลลูกค้าต่ำกว่าแน่นอน อันนี้ชัดค่ะ อันนี้ไม่ต้องดูหัวไม่ต้องดูท้ายค่ะ พี่สรุปได้เลย เธอขึ้นเสียงก่อน
เนาะ
เพราะเธอรำคาญ
ต้องบอกว่าเงี้ยอาจารย์เรื่องราวเนี่ยคือชาวบ้านในคลิปเนี่ยเขาไปถามหาหัวหน้าแผนกเพื่อจะคุยธุรกรรมการเงินด้วยแต่เหมือนติดต่อคนนั้นไม่ได้เขาไม่อยู่เออก็ลบเราจะเจอเจ้าตัวพนักงานก็พยายามชี้แจงว่าฟังเธออธิบายก่อนอย่าเพิ่งพูดอะไรเธอกำลังรับเรื่องแทนอยู่เรื่องนี้เขาบานปลายถึงขั้นโทรมีการไปแจ้งความนะคะโดยพนักงานธนาคารเนี่ยแต่เป็นผู้ช่วยสาขาที่อยู่ในคลิปเนี่ยไม่ใช่คนพูดไปแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเพราะเอาคลิปไปโพสต์
ไง
เนื่องจากอยู่ในคลิปและถูกแชร์ออกไปคนด่าเนี่ยไม่ได้โพสต์นะคนที่นั่งอยู่คนเนี้ย ไม่รู้ว่าหนึ่งหรือสองเนี่ยไปไปเหมือนไปเออแจ้งความ อาจารย์
เอาเถอะเธออาจจะชนะทางด้านกฎหมายแต่เธอไม่ชนะทางสังคมหรอก
โน้เพราะมันเห็นชัดเหมือนกัน
พี่บอกแล้วคนเราเนี่ยนะคดีเวลาเราทำคดีอะไรก็ตามนะเราจะถูกลงโทษสามชั้นนะครับ
ครับ
ชั้นที่หนึ่งกฎหมายเอาเรื่องเราได้ไหม
อ่าชั้นที่หนึ่ง
ชั้นที่สองกฎหมายไม่เอาเรื่องเราสังคมด่าเราไหม ชั้นที่สามถ้าสังคมไม่ด่าตัวเราเองอะสบายใจไหม
อ่าอันนี้สำคัญ
มันสามชั้นนะก๊อฟมันไม่ใช่ชั้นเดียวเรารอดกฎหมายมาได้แต่สังคมบอกเออมันโชคดีหลักฐานมันไม่ครบมันก็เลยรอดอ่านี่เราไม่เราเราไม่ผ่านสังคมแล้วนะแต่ถ้าเกิดสังคมบอกเนี่ยเห็นไหมไปหาเรื่องเขาสุดท้ายก็ยกฟ้องอ่านี่สังคมก็เห็นใจนะแต่ตัวเราอ่ะถ้าเรารู้ว่าที่เราทำไปจริงๆแล้วมันผิดอ่ะถามเราจะมีความสุขไหม
ครับ เห็นไหม ไม่มีความสุขเพราะเนี่ยที่ทำไปแล้วพอคลิปมันออกไปอาจารย์พนักงานก็บอกว่า
เออ
ต้องบอกกันนะเขาก็เล่าว่าลูกค้ามาสอบถามอย่างที่บอกไม่อยู่ติดต่อไม่ได้แล้วก็กลับมาอีกรอบนึงแล้วก็เสียงดังสร้างความรำคาญให้คนอื่นอันนี้เขาบอกว่าลูกค้าทำแบบนั้นนะประกอบกับ การบริการเนี่ยล่าช้ากว่าปกติเพราะว่า social distancing อยู่ลูกค้าก็เริ่มเสียงดังและพยายามพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ทั้งทั้งที่ยังไม่ถึงคิวก็เลยทำทำให้พนักงานในคลิปพยายามคุมสถานการณ์เพื่อไม่ให้ลูกค้ากลุ่มดังกล่าวสร้างความรำคาญให้ลูกค้าคนอื่น
แต่เราฟังเราได้เห็นนะว่าเดซิเบลไม่เท่ากันนะ
แต่อย่างไรก็ตามอย่าง
ก็เปิดอีกรอบหนึ่งได้เลยพี่ยืนยันว่าเดซิเบลลูกค้าเบากว่า
อ่ะลองเปิดดูลองเปิดดูคุณ
อย่าเพิ่งพูดอะไรค่ะแล้วติดต่อให้แล้วหัวหน้าต้นอ่ะติดต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยทำให้ หนูกำลังนั่งทำให้ เนาะเพราะฉะนั้นฟังไม่ต้องคิดอะไรใครไม่ตอบก็อยู่เฉยๆ
แค่นี้ก็จบไง
หยุดก็หยุดไงหยุดแล้วนี่คือจบแล้วแต่ถ้าแม่พูดอีกคำนึงหนูไม่ทำเลยไล่กลับบ้านทุกคน เงียบนั่งฟัง
เราแทบไม่ได้ยินเสียงลูกค้าเลยกอฟถ้าเดซิเบลเท่ากันเราต้องได้ยินบ้างสิ แต่นี่เราแทบไม่ได้ยินเสียงลูกค้าเลย
อย่างที่อาจารย์บอกครับคุณผู้ชมล่าสุดพนักงานและผู้บริหารที่เกี่ยวข้องก็ออกมาขอโทษแล้วก็บอกว่าทำความเข้าใจกับลูกค้าแล้วและได้สอบสวนและคาดโทษทางวินัยไว้แล้วด้วย
คือคำว่าทำความเข้าใจแล้วเราได้ยินบ่อยไหม
ครับ
เวลาครูมีปัญหากับนักเรียนผอ.ก็จะบอกทำเข้าใจกับผู้ปกครองแล้วกับพ่อแม่เด็กแล้ว
ไม่รู้ทำความเข้าใจอะไรกันนะเนาะ
เราก็ไม่รู้
<laughs> สองเรื่องนี้เป็นเรื่องบริการล้วนๆอาจารย์
ถึงบอกคนให้บริการนะนับหนึ่งถึงพัน
ครับ
แล้วลูกค้าจะเป็น A เป็น B เป็น C เป็นอะไรต่างๆเราคือ A
เราต้อง A ให้ให้ได้ทุกครั้งเนาะอ่ะคุณผู้ชม
ใช่ และอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ลูกค้าทุกคนที่มาหาเราเป็นคนที่หนึ่งเสมอ เพราะบางทีเนี่ยวันนี้เรารับลูกค้ายี่สิบคนคนที่หนึ่งใช้ได้คนที่สองใช้ได้คนที่สามหน้าตบคนที่สี่ใช้ได้คนที่ห้าใช้ได้คนที่หกถ้ากูฆ่ามึงได้ไม่ติดคุกกูฆ่าแล้ว
อ่า
คนที่เจ็ดใช้ได้คนที่แปดใช้ได้คนที่เก้ากูอยากเหยียบหน้ามึง เพราะฉะนั้นกูทนมาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคนที่สิบกูขอระบายหน่อยเถอะว่า
ซึ่งคนที่สิบอาจจะเป็นคนดีก็ได้
ใช่ไงมันซวยไง มันซวยไปจุดที่เธอทนไม่ได้แล้วไง เพราะฉะนั้นให้มองลูกค้าเป็นคนที่หนึ่งเสมอ
ดัง เราจะได้ปฏิบัติต่อเขาเหมือนกับว่า เขาเป็นลูกค้าคนแรกเต็มที่กับเขา
อ่า อย่างเช่น ตอนวันหนึ่งเนี่ย พี่ไปที่เวกัส กระเป๋าไม่มา ของหลายๆคนทุกคนก็ยืนถาม
ครับ
พี่ก็ยืนข้างๆเขานั่นแหละ คนก็มาถามเป็นสิบคน คำตอบเขาเนี่ยเสียงเดซิเบลมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ When you gonna arrive จะมาเท่านั้น flight นี้จากนั้น
อ่า
มาอย่างนี้เป็นสิบคนเสียงตอนหลังเขาบอก มา มาแน่ๆมา flight นี้มันหลงไปที่ฟลอริดามันจะ flight เบอร์นี้จะถึงเท่านี้ เธอเริ่มโมโหแล้วไง แต่อย่าลืมว่าคนที่มาถามเป็นคนที่ยี่สิบอ่ะเธอไม่รู้หรอกว่าถามไปแล้วสิบเก้าคน
ถามไปอ่า เขาก็ถามเป็นครั้งแรก
เธอก็ยืนรอแล้วมันไม่มาสักทีอ่ะเธอก็มาถามเจ้าหน้าที่อีเจ้าหน้าที่ก็โดนถามมาพี่ยืนอยู่ใกล้เขานั่นแหละ
อ่าฮะ เห็นเลยว่า
เห็นเลยว่ามีคนถามมีคนมาถามมีคนมาถามแล้วเดซิเบลก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
พัฒนาการของอารมณ์ ดังนั้นเป็นคนให้บริการ A เสมออ่ะคุณผู้ชมพูดเลยมาบ้างไหนดูซิคุณผู้ชมพูดอะไรกันมาบ้าง เขาบอกคลิปนี้พนักงานเคยเป็นครูสอนเด็กมาก่อนละมั้งคะอาจารย์
เออคือคือคืออาจจะเคยสอนเด็กอนุบาล
<laughs> เนาะก็จะเสียงดังหน่อยมีอีกไหมมีข้อความอีกไหม อ่ะไม่มีเดี๋ยวเราจะเบรกคู่หนึ่งอ๋อมีในฐานะที่เป็นเจ้าของร้านอาหารเองถ้ามีลูกค้าติเราเราต้องยอมรับและแก้ไขนะคะแต่ไม่เคยมีค่ะใจเย็นๆคนสมัยนี้ใจร้อนพูดเรื่องร้านอาหาร
จริงๆยังไงก็ยอมค่ะ พี่ยังบอกลูกน้องพี่เลยถ้าเกิดเขาสั่งไก่เราไก่ไปให้แต่เขาเปลี่ยนใจแต่เขาไม่ยอมบอกว่าเขาเปลี่ยนใจเขาบอกฉันไม่ได้สั่งไก่นะฉันสั่งเนื้อ เอากลับเข้ามาเพราะเรากินได้
อ่า
แล้วเอาเนื้อออกไปให้เขา ไม่ต้องไปเถียง
เถอะพี่สั่งนะคะ
ไม่ต้อง
<laughs>
เรากินเองได้ ยังไงเดี๋ยวร้านเลิกเราร้านเลิกเราต้องกินอยู่แล้วก็เก็บไว้กิน
ให้ลูกค้าสบายใจดีกว่า
เออแล้วเราเอาเนื้อไปให้เขาเพราะลูกค้าเป็นคนสั่งแล้วเปลี่ยนใจทีหลังก็มี
อ่ะมีข้อ เยอะไปอ่ะมีข้อความหนึ่งเห็นเฟซลูกค้าโพสต์ว่าเจ้าของร้านไม่ขอ ไปขอโทษถึงที่ทำงานแถมให้กินฟรีตลอดชีวิตแต่ลูกค้าบอกไม่ยอม ต้องให้ลุงมาขอโทษออกข่าวถึงจะยอมนี่
อันนี้ก็เกินไป คือจะเรียกร้องอะไรเพื่ออะไร เขามาขอโทษเขาสำนึกแล้ว อยากประจานเขาเหรอ
อย่า ถ้าอย่างนี้คงมีอะไรสำคัญ
อยากประจานเขาเหรอ
ไม่เอาเนาะ
ไม่ต้องเลย
เนาะอ่ะเดี๋ยวเบรกครู่หนึ่งช่วงหน้า TikTok กำลังมาแรง TikTok เป็นแอปพลิเคชันใหม่คนตามเยอะโพสอะไรคนก็ตามปรากฏว่าทัวร์ลงดาว TikTok เรื่องอะไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันสักครู่เดียวครับ